ได้มาแล้วนะครับสำหรับมีดหมอลายนาคเกี้ยวนะครับที่หลายๆท่านนะครับอยากได้ไว้ครอบครองอยากได้ไว้ใช้เช่าบูชากันนะครับก็เป็นลายนาคเกี้ยวถือว่าเป็นลายยอดนิยมที่สุดเหตุใดทำไมถึงเป็นลายที่ยอดนิยมที่สุดนะครับจะ มีทางด้านเมตตามหานิยมเรื่องความรักนะครับแล้วก็ป้องกันคุณไสย แฝงไปด้วยอำนาจบารมีนะครับอักขระที่ตอกนี้ก็เป็นพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับฝั่งนี้เป็นมงกุฎพุทธเจ้าฝั่งนี้พระเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะ นะครับก็ถือว่าครอบคลุมมากๆวันนี้เนี่ยผมได้มาเป็นนะครับปีหกหกนะครับแล้วก็ปีหกห้านะครับและก็ปีหกห้าที่เป็นไม้ประดู่ไม้ประดู่นี่ผมเหลือสามเล่มแต่อันนี้เหลืออยู่ชุดหนึ่งนะครับแต่ไม่เยอะนะครับสนใจแอดไลน์มาได้เลยหรือใครไม่ถนัดโทรเบอร์มาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับรับประกันแท้ทุกกรณีรับซื้อด้วยนะครับรับเช่าซื้อคืนด้วยแล้วก็ใครมีก็แบ่งปัน